สวัสดีค่ะ พัชรพร การปลื้มจิต พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ศูนย์อนามัยที่ หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้นวัตกรรมแก้ปัญหาเต้านมอักเสบ เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ในณปัจจุบันศูนย์อนามัยที่ หก ทำงานร่วมกับรพสตบ้านท้องคุ้ง ตรวจเยี่ยมคนไข้ และแก้ปัญหาเต้านมอักเสบ เพื่อจะให้หลังคลอดเนี่ยสามารถมีการดำเนินการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตลอดต่อเนื่องยาวนาน ส่วนนวัตกรรมนั้นเดี๋ยวเราจะมาศึกษากับที่รพสตโดยเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิฉัตรวิริยะประกอบนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท้องคุ้งค่ะ เราจะได้รับข้อมูลของคุณแม่หลังคลอดค่ะ จากเว็บ เอช ดี ซี ค่ะ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะปริ้นรายชื่อคุณแม่หลังคลอดที่ได้รับการส่งมากับจากเว็บ เอช ดี ซี แล้วก็โปรแกรม ซี โอ ซี ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่กับอสมค่ะ ก็จะลงเยี่ยมบ้านคุณแม่หลังคลอดค่ะ เพื่อรักษาต่อไปค่ะ ส่วนประกอบของยาพอกของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยผงยาห้ารากค่ะ ผงยาห้ารากเนี่ยประกอบด้วยรากมะเดื่อชุมพร รากย่านาง รากชิงชี่ รากคนเท้า รากเท้ายายม่อมค่ะ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถุงชาค่ะ สำหรับใส่ผงสมุนไพรลงไป ค่ะ นี่ก็จะเป็นถุงชาที่ใส่ผงยาห้ารากที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะนำถุงชาที่ใส่ยาแล้วเนี่ยมาวางบริเวณที่มีอาการบวมแดงร้อนบริเวณเต้านมค่ะ เราก็จะใช้แผ่นแปะนี้นะคะ แปะที่ถุงชา ค่ะ เราจะแปะทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากพอกยาสมุนไพรไปแล้วนะคะ วันถัดมาค่ะ เราจะนัดคนไข้เพื่อติดตามอาการ และประเมินเต้านมคนไข้ค่ะ เพื่อดูว่าความร้อนลดลงไหม มีอาการมีแดงลดลงไหม ถ้าลดลงแล้วมีอาการไม่กดไม่เจ็บอะค่ะ เราก็จะมีการนวดกระตุ้นน้ำนมประคบสมุนไพรเพื่อเป็นการระบายน้ำนมออกมาค่ะ ถ้าสมมติว่าทำแล้วอาการไม่ดีขึ้น ความร้อนมากขึ้น รอยแดงใหญ่ขึ้น เราก็จะแนะนำให้คนไข้ไปพบแพทย์ค่ะ หลังจากที่คุณแม่พอกยาสมุนไพรห้ารากไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ มีอาการที่ดีขึ้นค่ะ ปวดเต้านมลดลง แล้วก็ บวมแดงร้อนนะคะ ลดลงค่ะ ทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะให้นมแม่ต่อไปได้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณรพสตบ้านท้องคุ้งที่คิดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งช่วยแก้ปัญหาเต้านมอักเสบในแม่หลังคลอด ทำให้ คุณแม่หลังคลอดสามารถเลี้ยงนมแม่สุขสบายมากขึ้น ทั้งทีมรพสตและทีมอสมต้องขอขอบพระคุณค่ะ